ก้อย รัชวินจะร้องไห้โดนเซอร์ไพรส์จับขึ้นรถทัวร์ไปปาร์ตี้สละโสด เจ้าสาวสายสปอร์ต ส่องชุดปาร์ตี้สละโสดของก้อย รัชวิน กับลุคเจ้าสาวสายสปอร์ต สวยออร่า เต้นได้คล่องตัว พร้อมเข้าพิธีแต่งงาน ใกล้จะได้เป็นเจ้าสาวอย่างเต็มตัวแล้ว สำหรับนักแสดงสาวก้อย รัชวิน ที่มีแผนจะควงแขนนักร้องหนุ่ม ตูน บอดี้สแลม หรือตูน อธิวรา เข้าพิธีแต่งงานในวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้ ที่โรงแรมพลาซ่าแอทธานี หลังคบหาดูใจกันมากกว่า สิบ ปี ล่าสุดก้อย รัชวิน ก็ถึงกับร้องไห้ด้วยความประทับใจ หลังเพื่อนๆรวมตัวกันขึ้นรถทัวร์พาไปจัดงานปาร์ตี้สละโสด ถึง สาม วัน สอง คืนที่ริมทะเล โดยบรรยากาศก็เหมือนจำลองงานแต่งงานสวยๆ สุดโรแมนติกที่ริมทะเลมาให้เลยทีเดียว เท่านั้นยังไม่พอ เพราะสาวก้อยที่อยู่ในชุดพรีเจ้าสาวก็สวยมากๆ กับชุดจากแบรนด์ แพนยาโปรเจกต์ ที่ดีไซน์มาเพื่อให้เจ้าตัวโดยเฉพาะ กับลุคเจ้าสาวสายสปอร์ต ในชุดเสื้อแขนยาวที่ตกแต่งบริเวณแขนด้วยผ้าลูกไม้ และกระโปรงผ้าพลิ้วตัวยาวมีกิมมิคเก๋ๆ ให้ดูเป็นชุดแต่งงานที่โชว์เอว ซึ่งทำให้สาวก้อยเต้นคล่องตัวได้มากขึ้น และยังมีออร่าเจ้าสาวจับมากๆ โดยสาวก้อยก็ได้ขอบคุณเพื่อนที่เป็นคนออกแบบและเลือกชุดนี้มาให้ พร้อมบอกว่าเป็นชุดที่พิเศษที่สุดในวันสำคัญอีกวันหนึ่งของตัวเองเลย ซึ่งก็มีเพื่อนๆและแฟนคลับเข้าไปกดไลค์กันเพียบ